สวัสดีครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับ GTA V ครับ เฮ้ย มันขโมยเรือเราไปอ่ะ นั่นไงแฟงเห็นป่ะนี่เรือกูโดนขโมยไปอ่ะ ได้ข่าวว่าลูกกูอยู่บนนั้นอ่ะ ต้องรีบไปช่วยก่อนแล้ว
เดี๋ยวลูกมันอยู่บนเรือลูกมันไปทำอะไรบนเรือ
ไม่รู้มันได้ข่าวว่าแอบไปดูคลิปหลังเรือแล้วโดนจับไปมันต้องขึ้นไปบนเรือนะ
มันเกี่ยวอะไรอ่ะโอ้โหนี่กูมึงพากูมาขึ้นเรือเนี่ยนะเฮ้ยนี่เรือเว้ยมันบอกนะเว้ย
ใช่ไงมันขโมยไปดิ
โอ้ย
ปีนขึ้นไปเลยเร็ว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 
เดี๋ยวพยายามอยู่
ปีนนี่ระวังเว้ย
มึงขับดีๆดิ
ระวัง
เร็วเดี๋ยวแล้ว
รีบเลยรีบไปพยายามเฮ้ยก็เชื่อมัน
โอ้ย ไปอย่างนี้จะไปได้ไงวะ
รีบดิ
เลี่ยงดิ
เร็วโอ้ยทางเบียดอันนี้
โอ้ย
จะแหกปากทำไมเนี่ย
โอ้ยตายดิกูก่อยมันจะปีนได้ไงวะ
โอ้ย กำลังไปดิโอ้ยหน้าจดเยินหมดเลยมึงก่อไว้แล้วกัน
มึงบอกให้กูก่อ มึงให้กูก่อ มึงดูดิมึงขับซะขนาดนี้กูแกว่งแกว่งแกว่งมันใส่จริงเกลือเลยมึงดูดิมึงระวังดิมึงให้กูโอ้ยมึงขับดีๆดิวะ โอ้มึงจะให้กูบู๊ขนาดนี้มึงไม่ระวังกูเลยอะอะไรวะก็ถ้ามึงจะขับขนาดนี้กูปีนไม่ได้หรอกเรือมึงกูเอาไม่ได้หรอกมึงตายเลย
เฮ้ยบนชิบเป้งอ้าวเฮ้ย
มึงเก็บศพกูด้วย
เกยสะพานตายเลยอ่ะ
ใช่ไง
อ้าวสวยเลยอ่ะ
ตายสิ
ยังไงต่อเนี่ยอ้าวต้องเล่นใหม่นี่วะ
ว่าตายซ้ำตายเศร้าว่าลูกอย่างเงี้ยดูท่าทางแล้วขึ้นเรือไม่ได้หรอก
เฮ้ยถ้างั้นเราก็ต้องพูดเหมือนเดิมดินั่นไงแฟงเห็นป่ะนี่เรือกูโดนขโมยไปอ่ะได้ข่าวว่าลูกกูอยู่บนนั้นอ่ะต้องรีบไปช่วยก่อนแล้ว
พูดเหมือนเดิมเลยชนโอ้ยชนยับเยินกระบงกระเป๋งหมดแล้วเนี่ยเอาไปแล้วลูกมันอยู่บนเรือ
เอาล่ะเดี๋ยวจะเข้าไปใกล้ๆนะแล้วพอเข้าไปใกล้มึงกระโดดโหนขึ้นไปเกาะเลยนะเว้ยในระหว่างที่มึงเกาะเนี่ยมึงก็ต้องเอาลูกกูลงมาให้ได้นะไม่งั้นนะกูฝากความหวังไว้กับมึงเลยนะเว้ยไอ้แฟรงค์
มึงไม่ต้องมาทำเสียงถอยก็ได้มันค่อยๆโอ้ยเดี๋ยวเกาะไม่ได้ไม่ต้องทำเสียงถอยก็ได้พูดไม่ได้จบเลยคุณสวรรค์อย่างเงี้ยมึงก็ดีๆสิว่าอะไรวะนี่โอ้โหกูแกว่งมันใส่กิ้งกือแล้วไปตามไปใกล้ๆจะได้กระโดดง่ายเฮ้ยบ้ามันมีกระจอกเลยมึงเห็นบ้าเมื่อกี้มึงเอาเสียงหล่อๆนะไม่ต้องทำเสียงถอยนะโอ้ย มึงซื้อแบบกี่มาป่ะเนี่ย
มาถามอะไรใบขับขี่ตอนนี้แล้วลูกกูอยู่ด้านบนนั่นน่ะนี่นะเอ้ยพยายามอยู่
กูกลัวไง มึงจะแกว่ง โอ้ ยนิ้วพยายามเลยเนี่ย
ยืนดีๆบอกให้กระโดดไง
กำลังจะ
เออ
โอ้ย
ตามไปตามไปลูกกูอยู่บนเรือนะ
ตามอยู่แล้วกูจัดการให้
มึงเห็นมั้เนี่ยมึงเห็นเปล่าเฮ้ย
เห็น มันจะไฟ
จับไว้แน่นๆดิ
จับอยู่
เอ
เดี๋ยวมันจะ
อมึงระวังมันระวังมันระวังมันโอ้โหชน
ออกแล้วมันออกแล้ว โอ้ยมึงขับยังไงวะไป
ให้ตายดิใครเป็นคนบังคับวะ
ไม่ต้องโทษเลยแบบขี่ไม่มีอ่ะ
เฮ้ย ไปไหนแล้วครับโอ้ยเดี๋ยวผิดเส้นป่ะผิดเลนป่ะวะเฮ้ยถูกไปตามไปตามไป โธ่ไอ้แฟงมึงเกาะไว้นะเว้ยโอ้ยรถสว่านโอ้
โอ้ยมึงขับยังไงวะ
ย ทำไมมันตีสวิงอย่างงี้วะโอ้ย
ขับไม่เป็นไง
ไอ้แฟงมึงเกาะไว้แฟงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่บนเรือไงมันโทรถามได้เป็นยาอ่อนหรือเปล่ามึงให้กูขึ้นมาบนเรือแล้วมึงถามกูยังไง
เออกูลืมโอ้ทางแคบโอ้ย โดนสองเด้ง เดี๋ยวจะหาทางไปนี่ดิฟเอาแล้ว ดิฟเป็นวงเลยเว้ยเรือยอชต์เริ่มไกลออกไปโอเคแฟงมึงเกาะไว้นะ
กำลัง
ไอ้แฟงอยู่ไหนวะเนี่ย
โดนบีบคอ
แฟงอ๋อเห็นแล้วรีบโอเค ลงล่างลงล่างนะครับเอ้ยทางตัดผ่าน
ไปไหน
สะพานใหม่ไม่ใช่แล้วไปแฟงอยู่ไหนโอ้โหแฟงกูหลุด
มึงอย่ามาตลก ไปไหนอะ
วงโคจร กูหลุดวงโคจรแฟง
ไปไหน
จะขึ้นไปข้างบนยังไงวะ
โอ๊ย
เดี๋ยวกำลังหาทางขึ้นไป
ท่าทางจะลำบากแล้วล่ะ
รู้สึกในเกมมันด่าเว้ย
ใช่แต่กูก็ด่า
ไอ้แฟง ในเกมมันด่ากูอะมันด่ากูว่าอีเดียดอะ
ก็สมน้ำหน้าไง
แฟงมึงช่วยด่ามันหน่อยดิ
ขับยังไงวะ
ไม่ขึ้นแล้วเว้ยแฟงว่าโท
เฮ้ยขึ้นมาเร็ว
สวยแล้ว
ขึ้นมา
โอ้ยตายเลยต้องเริ่มใหม่เลยแฟงโทษทีว่ะ
อะไรวะต้องไปพูดประโยคเดิมอีกแล้ว โอเค
เฮ้ยนั่นไงแฟงเห็นป่ะนี่เรือกูโดนขโมยไปอ่ะได้ข่าวว่าลูกกูอยู่บนนั้นอ่ะต้องรีบไปช่วยก่อนแล้ว
ไม่รู้จะสรรหาคำพูดอะไรแล้วกูเหนื่อยแล้วกูเกาะอยู่สองรอบละถ้ารอบนี้ไม่ผ่านนะจำไว้เลยนะไปเล่นเกมอื่นเลยเข้าใจป่ะ
โอ้โหแฟงใจร้าย
โอเคนะไปจอดใกล้ๆแล้วเดี๋ยวกูกระโดดเองโอเค
เดี๋ยว พยายามขับอยู่เว้ยโอเค
อันนี้กูเริ่มเป็นละแต่ตัวมึงเริ่มเป็นหรือเปล่า
เอ้ยต้องไปเด้แฟงมึงก่อไว้นะเว้ย
ระวังอย่าแฝงอย่าแฝง
มึงเกาะไว้มึงจำไว้นะมึงกระโดดขึ้นไปนะไอ้ประโยคเดิมเหมือนกันว่ะ
ก็หยุดแล้ว
เอาละ
ขับดีๆเลย
ค่อยๆนะ หมายถึงมึงอะค่อยๆเอาละ
แน่นอน ก็ใช่ไง แม่กูเป็นกูโม้เนี่ย
หมดสภาพแล้วเอาละแฟงนี่มันเลยแฟง
เออโอ๊ยผ่านแล้วเว้ย
แฟงก่อย ก่อย
ก็อยู่แล้ว
แฟงก่อย
ก็อยู่
เฮ้ยดับเบิลบีกระจายอีกแล้วอะ
เปล่านะ
เห็นดิ
โอ้ยมันมีกระจายเลยล่ะมึงตามมาแล้วด้วย
อยู่นี่มึงก่อย
เฮ้ยมันบีบเขาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวมันจะตาย
ไอ้แฟง เดี๋ยวเฮ้ยจะยิงเหรอวะอ๋อค่อยๆโอ้ยชน
เดี๋ยว โอ๊ยเขาให้มึงยิง
มันลำบากเว้ย
ยิงดิ
มันลำบาก ก็ยิงอยู่นี่ไง
เช้าอ่ะกูปล่อยมันลงไปเล่นละ
โอ้โห เฮ้ยปล่อยลงมาได้ด้วยเหรอ
เออดิก็ปล่อยได้ดิ
เฮ้ยเจ๋ง ระวังนะเว้ย
ระวังอยู่แล้ว
มึงจะทำอะไรเรือกูนะเว้ย
เฮ้ย ตอนมึงห่วงเรือมึงห่วงลูกมึงเนี่ย
ระวังระวัง
เออนึกว่าจะไม่ทำเฮ้ยไปแล้วเฮ้ย
ลูกกูอยู่บนนั้นด้วยกำลังตามอยู่เดี๋ยวนะให้ยิงใช่ไหมเดี๋ยวนี่
มึงยิง มึงยิงตรงไหนแล้วโอ้โห
ยิงไม่โดนอ่ะโอ้โหรถมันแซงอ่ะโอ้โห
ไอ้มึงยิงเรือมึงเองอ่ะฟังแพ้เลยเหรอเร็ว
รถพ่วงรถพ่วง
เร็ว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 กูจะบีบคอ
เดี๋ยวกำลังตามไปแฟงมึงเกาะไว้นะ นี่แน่นี่แน่ยิงรถพ่วงไว้เผื่อมันจะหลบ
เร็ว
ไหนวะโอ้โหทางแคบว่ะโอ้โหแย่แล้ว มึงระวังเรือยอชกูนะ
โอ้โหมึงลองห่วงเลยยอดิ
เดี๋ยวตามไปแล้วตามไปแล้วโอ๊ย
กูต้องช่วยตัวเองแล้ว
ขอโทษครับขอโทษครับ
มึงยิงอะไรวะเนี่ยมึงสะกิดอะไรเนี่ย
เดี๋ยวโอ้โหทำไมขับเร็วจังวะมึงรถพ่วงวะเนี่ย
โอ้โห
ระวังระวังตรงด้วยโอ้โหชน
ต้องช่วยตัวเองแล้วยิงแล้วยังเนี่ย
ขับยังไงวะเนี่ย
ปล่อยมันออกไป
เฮ้ยแฟงระวัง
เดินเล่นแล้ว
เดี๋ยวเฮ้ยแฟง
เอาให้ลูกมึงนี่วะ
เฮ้ยนั่นลูกกูดิวะเฮ้ยไอ้แฟงมึงเห็นลูกกูหรือเปล่าก่อไว้
เออใช่ เผลอปล่อยลูกมึงไปก่อนแล้ว
ก่อไว้ ก่อไว้ตัวมึงก็ก่อไว้
มึง
เดี๋ยวกำลังมากำลังมาโอ้โหเดี๋ยวเบียดเดี๋ยว
เอ้ยมันก็ยังไม่ไปหาลูกมึง
ไอ้แฟงมึงเห็นลูกกูไหม
เร็ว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 
ทำไมรถมันโอ้โห
ใครตกวะ
หงุดหงิดรถว่ะเดี๋ยวต้องไปเฮ้ยใครลงมาเนี่ยขอเหยียบหน่อย
อ๋อไม่ใช่กู โอ้โหมึงโหดร้ายว่ะ เร็ว
<laughs> มันกระโดดลงมาได้ไงวะไม่ทันได้มองเอาละก่อไว้ก่อไว้เบาก่อไว้ก่อไว้
แต่ลูกมึงใช่ไหมเนี่ยเออใช่ใช่ใช่
ก่อไว้เบา
เอ้ยกูปล่อยมึง
ถึงแล้วถึงแล้ว เฮ้ยมันเกือบถึงแล้วบ่าวมึงลงมามึงโดดลงมาบ่าวมึงโดดลงมาเลย
ช่างลูกมึงมากูก่อน
มึงโดดลงมา มึงโดดมาแล้ว กูรับแล้ว
มึงกูด้วย
ส่วนมึงเหรอมึงเกาะไว้ก่อน
เร็ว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 
เกาะไว้ก่อน เอาไอ้นี่มันหมดแรงเดี๋ยวเหยียบซ้ำเหยียบซ้ำโอ้โหรถเกือบพลิกโอ้โหล้อแกว่งเลยอ่ะเหยียบมันทีเดียวอ่ะ
ไม่ได้ขาดคำเร็ว ก็อยู่ มารับกูด้วยมารับกูด้วยเร็ว มารับกูด้วย
เออไม่ลืมมึงลอยไฟมึงก่อยก่อนมึงก่อยก่อนถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
โอ้ย เดี๋ยวมาเออโดดนี่
เฮ้ย บ้า
โอ้ย
เออ
ขอนั่งก่อนขอนั่งก่อนเดี๋ยวมึงให้กูเข้าไปนั่งก่อน
ปีนมาปีนมา เร็ว
ให้กูเข้าไปนั่งก่อนโอ้ย
ปีนมา นั่งหลังลูกกูเลยเนี่ย
นี่ลูกมึงใช่ไหมเนี่ย
เออ
ขอเบิร์ดกระโหลกทีได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยอย่าไปทำมัน เดี๋ยวกูถามมันเองไต่สวนมันเองอ้าวชิปโอ้ปอหลอดเป็นไรกับนี้ฮะชิปเลยมึงไปทำอะไรในเรือฮะมึงบอกมาสิมึงไปทำอะไรในเรือป้มจะหาทางไปบ้านกกอกกับป้มจะหาทางไปบ้านกกอกเส้นห้าไม่เจอนี่ก็เลยต้องไปยับในเรือ
เดี๋ยวนี่ลูกมึงจริงวะเนี่ยฮะ
เฮ้ยมีปัญหาอะไรแฟงลูกกูดิ
กูว่าไม่ใช่นะเสียงเหมือนคนข้างบ้านไงไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย ข้างบ้านตรงไหนกูไม่มีบ้านกูบ้านหลังเดียว
แล้วทำไมลูกเหมือน กูเพี้ยนด้วย
มึงยังเพี้ยนเลยเห็นไหม
ทำไมลูกมึงพูดใต้อ่ะ
ไม่รู้มัน
มึงไม่สงสัยแต่กูสงสัยโอ้ยขับดีๆดิข้ามเลนเลย
ดูดิ ข้ามเลยเลยโอ้โหชนชิบไปแล้วโอ้ปองกับอย่าเล่งมากแต่ป้อมไม่อยากตายนะป้อมอยากไปบ้านกกอกนี่แต่ไปไม่ได้เลยไปอยู่บนเรือก้องโปนี้เผื่อป้อมว่าป้อมเกาะไปเลยเดี๋ยวมันจะป่าป้อมไปบ้านกกอกบอกว่าป้อมอยากเป็นยูทูบเบอร์โอเคไหมปอ
ว่าตัดจบเหอะเดี๋ยวเรื่องป่าไม้ยังไม่เสร็จเดี๋ยววกมาที่มึงเดี๋ยวซวยอีกอะเดี๋ยวโดนอีกอะมึงเดี๋ยวโดนอีกตัดจบเลยตัดจบเลย
เอางั้นเหรอเออได้งั้นไปเลย รีบเลยนะลูกกูจะไปบ้านกกอกมึงคิดได้ไงวะเนี่ยเอาละมาถึงแล้วปล่อยไปไหนครับเออไปที่ไหนก็ได้ไม่ต้องมาถามด้วยกันกูช่วยมึงแล้วเพิ่งโหนไปเออฝากดูแลลูกกูด้วยนะ
อ้าวมึงจะไปไหนอ่ะมึงบ้าป่ะมึงต้องขับไปส่งลูกมึงลูกของมึงนะเว้ย
โอ้ยต้องเปลี่ยน จีลาว เนี่ยตูดดมตูดกู
เฮ้ยเดี๋ยวเรียกอะไรอ่ะ
เฮ้ยกูเรียกจะไปบ้านกกอกอ่ะ
เฮ้ยจริงดินี่กูต้องขับไปส่งลูกมึงใช่ไหมเนี่ย
ใช่กูจะไปบ้านกกอกอ่ะ
ตามมันก็ได้โอเคจบแล้วนะจบแล้วนะ
จะเป็นยูทูบเบอร์เฮ้ยเดี๋ยวปล่อยเลยว่างทิ้งกูไปแล้วไปคนเดียวไปแน่นะโอ้ยตายดิจะไปบ้านกกอกแต่พ่อทิ้งไปคนเดียวเนี่ยนะ โธ่ไม่ใจเลย